เบิ่งลูกนี่ วิน เอาไหม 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 ไม่กิน ตงตง ตง อุ้ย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  บอกิน โนบอกินมาม่าเพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้นี่ ตรง เบิ่งมันสิไปเองเบิ่งมันสิไปเองบ่ ปล่อยมันเบิ่งดู มันสิโดดเองได้บ่นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่กำลัง โยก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  โยกโยกโยก แม่มึงก็ได้ ตองมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยบ่ท่าน้องแน่ เอ๊ะเยอะแยะเลยตรงนี้มาเร็ว มาเร็ว ตอง ตอง กระดึบกระดึบไป เนี่ย ตำอายแล้วตำอายแล้ว ตำอายแล้วไปหาน้องไป เอี้ยวเอี้ยว ตง เอี้ยว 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 มาเร็ว ตง เอี้ยว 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 มาทางนี้ ไปเลย ไปเลยลูก ไปเลย ขึ้นได้ไหมเนี่ย ตกนะ ระวังตกนะ เหนื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ยอมแพ้ เอาขึ้น ขึ้น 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 เก่งจังเลยเนี่ย เออ ลง ขึ้นลง ขึ้นลงอยู่นี่แหละ ตง ขึ้นไปลูก บ่ต้องลง ขึ้นไป ขึ้นไป นู่น ไปหาเอื้อยยิ้มหวานไป ไปหาเอื้อยยิ้มหวานไป อุ้ย มันซอกรถมันไหม เออ ขึ้นไป เอา